ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาตอนเช้านะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง ตกใจทำไมตื่นแต่เช้า เพราะว่าจะลงมาว่ายน้ำ แต่ว่า นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แต่ว่าวันนี้มีคนทักมาว่าทำไมหน้าใสขึ้น ก็เลยจะมีผลิตภัณฑ์มาบอกนะคะ ว่าคือตัวไหน นั่นก็คือตัวนี้ทั้งหมดเนี้ยจะครอบคลุมหมดเลยเป็นเซตนะคะ จะเปิดข้างในให้ดู นี่ <laughs> มีทั้งสบู่ครีมกลางวันแล้วก็ครีมกลางคืนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือครีมกันแดดนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องสบู่ก่อนนะคะ สบู่เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ คือสบู่เนี่ยจะลดสิวฝ้ากระนะคะ คือเราเนี่ยจะเป็นคนสิวผดเยอะ เพราะว่าชอบทำสีผม ชอบเอาผมมาปิดไว้ตรงหน้าผากเงี้ย ปิดปิดเหม่งไว้ <laughs> ชอบผิวมาปิดปิดไว้ แล้วมันก็เลยจะเป็นแบบว่าเป็นสิวเป็นผดเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มเริ่มหายเนาะ เพราะว่าใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้แนะนำว่าให้ตัดแบ่งครึ่งเวลาใช้นะคะ เพราะว่ามันก้อนใหญ่มากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นครีม กลางวันกลางคืนนะคะ แต่ที่สำคัญคือตัวที่ พีคสุดสำหรับอันนี้เลยก็คือตัวครีมกันแดดนะคะ สำหรับสาวๆที่แบบแต่งหน้าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวนี้ เป็นครีมกันแดดเนื้อมูสนะคะ เอ่อ เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีเขียว เพราะว่าจะปรับสู่สภาพผิวของเรา นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทาให้ดูแล้วกัน เป็นเนื้อมูสที่แบบเบาบาง เวลาสาวๆคนไหนที่แบบมีเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย มีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่หลุด ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทา อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ มันไม่ได้ขาววอกเห็นไหม นี่ จะปรับสู่สภาพผิวเราเลย หอมมาก นะคะ ก็รูปแบบผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบนี้นะคะ ครีมอาหมวย อาหมวยหน้าใส <laughs> ก็ต้อนรับตรุษจีนเลยเนาะ น่ารักนะคะ เอามาบอกไว้ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ ฟ้าจะเขียนรายละเอียดลงไปทั้งหมดที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ไปว่ายน้ำก่อน มาบอกแค่นี้นะ บ๊ายบาย